อ้าว เล่นอะไรกันอยู่ครับ ไปถึงตรงนู้นแล้วก็วิ่งกลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ พร้อมกลับ พร้อมกลับกันหรือยังครับ ไปกินข้าวกันดีกว่าครับ กินข้าวไหม กินกับปลาทู ปลาทรีได้ไหม <laughs> เล่นตลกเป็นด้วย เอ้ย แย่ตูดกบดีกว่า เอามาพอแล้ววิ่งกลับมา วิ่งกลับมาครับ วิ่งกลับมาเลยครับ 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 โก้ <laughs> ปูนปูน รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ อ้าว <laughs> หิวนม ตอนนี้น้องพลังงานหมดแล้วครับ น้องหิวนม <laughs> น้องไม่ยอมเติมนมมาทีแรกเห็นไหมพอน้องใช้พลังงานเยอะน้องก็จะหิวใช่ไหม ถ้าน้องหิวแสดงว่า น้องพลังงานไม่พอ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกินให้อิ่มก่อนออกมาวิ่งออกกำลังกาย เพราะถ้าพลังงานหมดเราจะรู้สึกหิว ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับ เมื่อย หิวไหมครับ หิว เดินไหวไหมครับ ฮะ เดินไหวไหมครับ นั่นพี่พอใจไม่หิวเลยพี่พอใจวิ่งจู๊ดไปนู่นเลย <laughs> มาเดี๋ยวพ่ออุ้มนะโอเคนะ โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อน บ๊ายบาย
เฮ้ย นั่งดีก
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะคะ
ต้องแกล้ง
แกล้งแมวยังไงคะ เวลาเอาไปแหย่จมูกแมวแมวก็จะรำคาญดิ้น แล้วมันก็วิ่งหนีไปเลย แต่ว่า
พอเอา ตัวมันล่ะ
โดนตัวมันก็ได้มันก็จะรำคาญ แต่มันรำคาญเยอะมันก็ข่วน
พอเอาใส่ปากมัน
ใช้ปากมันเหรอเอ้ย
เอาที่ปากมันเนินจะเป็นอะไร
ใส่ปากมันก็จามฮัจจู ฮัจจู ไปต่อ ถ้าเราเจออุปสรรคให้เรายกขาสูงๆเหมือนพี่พอใจเมื่อกี้ถูกแล้ว ลองวิ่งไหมสิยกขาสูงๆไหมสิ อย่างนั้นแหละ น้องลองดูสิ ลองดูสิเจออุปสรรคให้ยกขาสูง หนึ่งจ้องจ้ำมา เอ้ย <laughs> นั่น ว่าวันนี้ลมดีอากาศดีจัง ลมซอยซอย สูงค่ะ รถอะไรครับ
อะไร ไม่รู้
เราถึงถนนใหญ่แล้ว ถึงเส้นชัยตรงนั้นพอนะ ห้ามวิ่งขึ้นไปข้างบนนะมีรถนะ เส้นชัยคือต้นไม้ผ่านต้นไม้คือเส้นชัย โอเคเข้าเส้นชัยแล้วชนะ ขึ้นเขาไม่ได้เดี๋ยวรถมา พอรถมาเย้ ชูน้องชูมือแม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ชูมือเอ้ไหนขอแสดงความยินดีกับคนเข้าที่หนึ่งหน่อยใช่อยู่เอารางวัลไป
มีต้นไม้บ้าง
<laughs> โอเคจบแล้วครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ